คนอื่นทำงานมึงนั่งวิจารณ์ในชิบหายมือมึงยังไม่พายแถมยังเอาเท้ามาราน้ำปากเก่งเหลือเกินวิจารณ์คนอื่นอยู่เป็นประจำทั้งทั้งที่ตัวมึงนั้นทำหาอะไรก็ไม่เป็น นั่นก็แย่นี้ก็ห่วยโนนไม่ดีนั่งติคนอื่นทั้งปีไม่เห็นมึงเคยชอบใคร วันทั้งวันมึงนั่งวิจารณ์ไอ้จันไรมึงเก่งมาจากไหนมึงถึงได้รู้ดีทุกอย่าง ไอ้คนทำงานก็โดนด่าเข้าไปพวกไม่ทำหาอะไรนั่งด่านั่งตินั่งวิจารณ์ทำงานหนึ่งคนวิจารณ์เป็นร้อยมันน่ารำคาญคนที่ทำงานก้มหน้าทำไปเห็นแล้วสงสารแต่ไอ้พวกสันดานแม่งนั่งวิจารณ์กันอย่างเดียว
สวัสดีครับ หลังจากที่ห่างหายสายยุโรปไปนานนะครับ วันนี้ผมเอา ดับเบิลยู สองศูนย์สอง มานำเสนอสุดคลาสสิกคันนี้นะครับ กว่าจะสวยคลีนเนียนตาแบบนี้ การเก็บรายละเอียดก็ไม่ใช่เรื่องง่าย ใช้เวลาเก็บงานมาทั้งหมด หนึ่ง ปี แปด เดือน ไม่ใช่เพียงเพราะว่าอะไหล่ทุกอย่างหายาก เพียงแค่เข้าอู่ผิดชีวิตเปลี่ยน story คันนี้เรื่องราวมากมายเลยผมจะเล่าให้ฟัง พื้นฐานคันนี้นะครับเป็นรถที่บางเดิมสวยทั้งภายนอกและภายในเพียงแค่ส่งไปจัดองค์ทรงเครื่องให้เข้ารูปเข้าทรง สุดท้ายเอาไปดองงานทำไม่ได้เบิกเงินไปแล้วก็ไม่ทำงานนะครับ เอาไปจอดทิ้งจนรถสีด้านหมดนะครับ ผลสรุปคือต้องลากกลับมาทำเอง รถคันนี้ได้ผ่านการทำสีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแก้มซ้ายหรือแก้มขวาเบิกใหม่ทั้งชิ้น กันชนฝากระโปรงหน้าทุกอย่าง รถคันนี้คือเก็บสีใหม่ทั้งคัน สภาพตอนนี้คือสวยวิ้งรอบคันสวยเงางามเป็นประกาย สวยเก็บมาดีนะครับ ให้สมกับราคา แล้วก็ให้สมกับคำว่าเบนซ์รายละเอียดที่การเก็บภายนอกนะครับ เก็บสีเก็บรอยหินกระเทาะเก็บริ้วรอยทั้งหมดเนี้ยบอกได้เลยว่าสีเต็ม เริ่มจากที่ฝากระโปรงแก้มซ้ายแก้มขวาแนบสนิทกันชนหน้ากระจังหน้าดาวสามแฉกเป็นของแท้ของเดิมคู่ตัวไฟหน้าทุกอย่างกันชนหน้าแนบสนิท เพราะว่าผ่านการจัดทรงมาแล้วกับทางด้านกันชนหน้าแก้มข้างประตูหน้าประตูหลังรวมไปถึงทางด้านท้ายเป็นสีแบบคลาสสิกสุดคลาสสิกเพิ่มความพรีเมียมก็จะมีคิ้วขอบโครเมียมทุกจุดไม่มีหลุดหายแม้แต่ชิ้นเดียว สวยสนิท มือเปิดประตูสีดำสลับด้วยลายโครเมียมของเดิมจากโรงงานเปิดปิดสนิทล็อกได้เป็นระบบเซ็นทรัลล็อกล้อเป็นล้อของเดิมนะครับล้อชุดนี้ค่อนข้างที่จะหายากฝาครอบลายเบนซ์ของแท้มาจากโรงงานสภาพยางคันนี้เพียงแค่พอใช้มาทางด้านกระจกมองข้างเป็นสีเดิมคู่ตัวนะครับซ่อมสีแต่ซ่อมแบบว่าใช้เบอร์สีของเบนซ์ฟิล์มเป็นแบบชาเขียวกันความร้อนได้ดีขับในยามค่ำคืน มองเห็นสว่างมาทางด้านหลังคาคันนี้ไม่มีผุนะครับยังบางๆสวยงามคันนี้ผมบอกเลยนะครับว่าสีเต็มสวยงามทุกจุดสะโพกทางด้านซ้ายและขวาไม่ผ่านอุบัติเหตุหนักแน่นอนรถคันนี้ไม่เคยอุบัติเหตุหนัก ถ้าขับเบนซ์ทั้งทีสีต้องสวยเงางาม มาทางด้านท้ายไฟท้ายเบนซ์ตัวนี้เป็นเอกลักษณ์ของเบนซ์ไฟสามเหลี่ยมโลโก้ต่างๆยังอยู่ครบฝากระโปรงท้ายแน่นๆเปิดปิดสนิทประตูทั้งสี่บานนะครับหนักแน่นตามสไตล์เบนซ์สรุปกันแบบง่ายๆเลยนะครับรอบคันคันนี้บอดี้ได้สวยได้คมเข้ารูปเข้าทรงเหลี่ยมลายทุกองค์ประกอบนะครับจัดมาให้เรียบร้อยรวมทั้งเก็บสีจุดไหนที่ไม่สวยหรือจุดไหนที่ไม่ดีเน้นเนียนนะครับรอบคันให้กลมกลืนแล้วก็ให้สวยเงางามเป็นประกายไม่ว่าจะเป็นกลางวันกลางคืนออกแดดจอดในที่ร่มต้องสวยต้องเงาสรุปนะครับสำหรับภายนอกของ Mercedes-Benz คันนี้นะครับสวยจบครบเครื่องสุดคลาสสิกเหลี่ยมลายทุกจุดจัดองค์ทรงเครื่องให้เข้ารูปเข้าทรงให้สมกับความเป็นเบนซ์นะครับให้ดูสง่ามีความคลาสสิกแล้วก็ดูโดดเด่นในการขับไม่ว่าจะไปเดินทางไปทางไหนนะครับดูโดดเด่นแน่นอนคันนี้คลาสสิกไปนะครับสำหรับภายนอกคันนี้ไม่ต้องไปทำอะไรมากมายนะครับเก็บสีมาให้รอบคันจัดทรงมาให้รอบคันพร้อมเอาไปขับแบบหล่อๆได้เลยรายละเอียดที่เก็บเพิ่มเติมนะครับเรื่องระบบช่วงล่าง Mercedes Benz รุ่นนี้จะมีข้อเสียคือยอยกลางและก็ยอยข้างเกียร์ที่ชอบมีปัญหาแต่คันนี้ไม่ต้องกลัวนะครับเพราะว่าผมได้เบิกใหม่มือหนึ่งทั้งยอยกลางและยอยข้างเกียร์เปลี่ยนให้เรียบร้อยเพราะว่าถ้าเกิดสองตัวนี้เสียหรือขาดไปนะครับไม่สามารถขับได้เพื่อการยืดอายุในการใช้งานรวมไปถึงช่วงล่างทางด้านหน้าลูกหมากทุกตัวบูทบนบูทล่างนะครับราคาค่อนข้างสูงเปลี่ยนให้เรียบร้อยช่วงล่างผมไม่ได้ทำเพียงด้านหน้าเดียวนะครับทั้งด้านหลังก็ได้ดูแลทำให้เรียบร้อยเรียกได้ว่าคันนี้โละช่วงล่างตั้งแต่หน้ากลางหลังไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมเพราะอะไหล่เบนซ์อาจจะมีราคาค่อนข้างสูงได้จัดการดูแลมามาต่อกันที่เรื่องระบบไฟนะครับรถคันนี้ได้เอาไปจอดจนระบบไฟรวนระบบไฟมีปัญหาอาจจะเป็นเพราะว่าหนูกัดสายหรืออาจจะอะไรอาจจะด้วยเหตุผลอะไรต่างๆนานาได้รื้อทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นระบบคอนโซลไฟแผง ได้รื้อทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นแผงหน้าแผงคอนโซลแผงไฟส่องแสงสว่างรวมไปถึงเบาะไฟฟ้าทั้งคู่หน้านะครับด้านซ้ายและด้านขวาได้จัดการดูแลปรับได้ทุกระดับ เดินเลื่อนหน้าถอยหลังปรับพนักพิงทุกอย่างนะครับคันนี้คือสามารถใช้งานได้ปกติมาต่อกันที่เรื่องระบบแอร์ระบบแอร์คันนี้ไล่ระบบให้เต็มระบบนะครับฉ่ำไม่ว่าจะเป็นกลางวันที่แบบแดดจ้าๆสามารถสู้แดดได้แบบสบายๆไล่ระบบแอร์เติมแว็กเติมน้ำยาทุกอย่างระบบเครื่องยนต์คันนี้รหัสเครื่องยนต์ตอง M รหัสเครื่องยนต์ เอ็ม หนึ่ง เวลาสตาร์ทมีสวิงนะครับผมไล่ระบบไม่ว่าจะเป็นเรื่องระบบกาวนาท่อลมท่อยางทุกจุดถ้าท่อจุดไหนไม่ดีเสื่อมแตกหรือค่อนข้างที่จะมีรายงานได้จัดการเปลี่ยนใหม่ให้ทั้งหมด เพื่อที่ว่าเสียงเครื่องเพราะเพราะเดินเรียบขับแบบสบายใจไม่สะดุดสตาร์ทชึ่งเดียวจิตตอนนี้นะครับไม่มีปัญหาเรื่องระบบสวิงเดินเรียบปกติอัตราเร่งสมบูรณ์ไม่ว่าจะเป็นทางตรงขึ้นเขาหรือ ใช้ความเร็วต่างๆนะครับ smooth ทุกระดับเกียร์ smooth ต่อเนื่องไม่มีกระตุกไม่มีกระชากเล็กๆน้อยๆนะครับที่เก็บไปก็คือเก็บสีรอบคันช่วงล่างโละใหม่ระบบไฟโละใหม่ทุกจุดใช้งานได้ครบสมบูรณ์ระบบแอร์ระบบเครื่องยนต์ แล้วสิ่งที่ทำต่อไปก็คือเรื่องระบบภายในนะครับได้จัดการฟอกซักให้สะอาดกลับมา clean สวยงามเพราะพื้นฐานของรถคันนี้ภายในสวยมากนะครับ ได้ล้างได้ซักฟอกภายในคันนี้จะเป็นแบบเบาะหุ้มหนังปรับด้วยไฟฟ้าทั้งคู่หน้าปรับได้ทั้งซ้ายและขวาระบบแอร์ดิจิตอลเย็นฉ่ำทั่วคันพวงมาลัย power แต่ดังแผงประตูทั้งสี่บานเป็นของเดิมคู่ตัวสลับด้วยลายไม้เปิดปิดเป็นระบบเซ็นทรัลล็อกแผงประตูนะครับไม่มีชำรุดยังอยู่ในสภาพเดิมภายในรถคันนี้ผมบอกเลยว่าสวยมากนะครับ clean มากเป็นรถที่ดูแลดีเจ้าของรักรถมากจอดในที่ร่มตลอด คู่มือ service ทุกอย่างยังอยู่ครบมาทางด้านเบาะหลังนั่งสบายเป็นเบาะหนัง สามารถปรับ เอาไว้ที่พักแขนได้เบาะหลัง ทั้งเบาะทางด้านหลังนะครับ แอร์ก็เย็นฉ่ำมาทางด้านแผงประตูทางด้านหลัง ก็แนบสนิทเช่นเดียวกันแผงประตูรถคันนี้ ไม่มีชำรุดเสียหายเลยทั้งสี่บานคอนโซลหน้าไม่มีแตกกรอบไม่หัก ไม่ว่าจะเป็นช่องแอร์ปุ่มสวิตช์ต่างๆยังอยู่ครบองค์ประกอบภายในของ Mercedes-Benz คันนี้ผมบอกเลยเลยว่าสมบูรณ์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นแน่นอนสวยคลีนดูแลดีไม่มีชำรุดไม่มีเสียหายภายในรถคันนี้ดูแลดีมาก สรุปกันแบบสั้นๆเลยนะครับสำหรับใครที่รักเบนซ์ Mercedes-Benz ดับเบิลยู สองศูนย์สอง คันนี้นะครับมาดูรถได้ที่เพชรบูรณ์หล่มสักองค์ประกอบรอบคันไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมทั้งเรื่องความสวยและการใช้งานไม่ว่าจะเป็นภายนอกภายในทุกอย่างสวยจบคันนี้ผมบอกเลยเลยว่าสวยจริง คลาสสิกจริง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเครื่องก็ดูแลมาให้เรียบร้อยเรื่องแอร์เรื่องระบบไฟช่วงล่างทุกอย่างนะครับ จัดการมาให้แล้ว ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมใช้งานอย่างเดียวไปขับหล่อเดียวนะครับ ราคาคันนี้ทั้งหมดทั้งมวลทั้งหมดที่เก็บมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องเครื่องเรื่องช่วงล่างเรื่องระบบไฟเรื่องสีรอบคัน เพราะว่าคันนี้ผมถือว่าให้เป็นของขวัญปีใหม่ใครที่รักเบนซ์มาเอาไปใช้งานเอาไปขับหล่อๆเลยนะครับ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับ สวัสดีครับ
คนอื่นทำงานมึงนั่งวิจารณ์ในชิบหายมือมึงยังไม่พายแถมยังเอาเท้ามาราน้ำปากเก่งเหลือเกินวิจารณ์คนอื่นอยู่เป็นประจำทั้งทั้งที่ตัวมึงนั้นทำหาอะไรก็ไม่เป็น นั่นก็แย่นี้ก็ห่วยโนนไม่ดีนั่งติคนอื่นทั้งปีไม่เห็นมึงเคยชอบใคร วันทั้งวันมึงนั่งวิจารณ์ไอ้จันไรมึงเก่งมาจากไหนมึงถึงได้รู้ดีทุกอย่าง ไอ้คนทำงานก็โดนด่าเข้าไปพวกไม่ทำหาอะไรนั่งด่านั่งตินั่งวิจารณ์ทำงานหนึ่งคนวิจารณ์เป็นร้อยมันน่ารำคาญคนที่ทำงานก้มหน้าทำไปเห็นแล้วสงสารแต่ไอ้พวกสันดานแม่งนั่งวิจารณ์กันอย่างเดียว